เหมือนจันจิถูกวิจารณ์ว่าแบบว่า
ถูกแซะ
ไปบ้านเรายังต้อง present ด้วยเหรออวดเหรออะไรอย่าง
อวด
เออ
เงี้ย
อะไรเงี้ย
อันนี้แรงอยู่นะจันจิโดนแซะเออ
อ๋อ แรงอยู่อะครับ
โดนอีกแล้วอะไรประมาณเนี้ย
แรงอยู่
แรงอยู่เนาะ
เออ
แรงดี
ครับก็ผมว่ามันก็เป็นสิทธิของแต่ละคนนะครับแล้วเราก็ผมก็ไม่ได้น้องก็ไม่ได้มีอะไรก็ถ่ายรูปเฉยๆ
ค่ะ อืม
ผมถ่ายให้ด้วย
ใช่ไหมล่ะ
เออจริงรู้สึกไงเขาบอกว่าแบบจันจิอวด
ครับผม
เออ
ก็ไม่ได้อวดนะครับก็คือแค่ของก็อยากถ่ายกับของอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เออจริงเขาซีเรียสหรือเขาเครียดไหมเขาโดนวิจารณ์เยอะ
ไม่เลยครับก็ผมก็เขาก็มีแบบว่าคิดมากนิดหน่อยผมก็บอกว่าไม่มีอะไรเพราะว่ามันไม่ได้มีประเด็นอะไรอะครับแล้วก็แค่ถ่ายรูปอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม กับคอมเมนต์ลักษณะเนี้ยมันเข้ามาค่อนข้างบ่อยไหมโอ้สำหรับ ตัวจันจิเอง
คือโอก็เลือกรับนะครับบางทีถ้ามันเป็นในแง่ลบแล้วก็มันไม่
อืม
ค่ะ
ได้มีเหตุผลเลยอย่างเงี้ย
เออ
ค่ะ
เราก็ไม่อยากจะไปรับมันครับ
ซึ่งบ้านนั้นอืม
อืม
แต่เหมือนเขาก็ค่อนข้างจะหัวเสียเหมือนกันใช่ไหมโอ้เพราะว่าแบบ เขาก็บอกว่าถ้าแบบมีแบบนี้อีกถ้าไม่ชอบอะไรอย่างเงี้ยก็บล็อกไป
อืม
ใช่ก็ผมไม่ได้แบบว่าอยากจะแบบพูดแบบ aggressive อะไรนะฮะก็แค่อยากจะบอกว่าบางทีมันก็เป็นเรื่องธรรมชาติเรื่องปกติแหละทุกคนแบบว่าไปเที่ยวบ้านกันจะถ่ายรูปอะไรเงี้ย
เออให้กำลังใจยังไงบ้างเพราะแบบเรียกว่าโดนด่ารายวันอะ
ก็ให้กำลังใจเขาบอกอย่าไปคิดมากเลยว่าข่าวแบบนี้มันถ้าเราไม่ไป take อะไรเงี้ยมันก็เราก็ดูว่าเราไม่ได้ทำอะไรผิดอะไรเงี้ยครับมัน
อืม
อืม
ไม่ได้เป็นเรื่องอะไรก็แค่ถ่ายรูปกับของเล่นหรือถ่ายอะไรเงี้ย
อ่ะ แต่แฟนเราเป็นสาวโซเชียลไงเธอ
ครับก็แต่คือก็มันก็เป็นสิ่งเป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรสิทธิของเขาอะฮะเขาจะถ่ายที่ไหนก็แล้วแต่เขา
เออ จันจิเจอคอมเมนต์บ่อยๆอะไรแบบเนี้ยมันนั่งเหนื่อยใจบ้างไหม
นางมาบ่นไหมมาบ่นไหม
เออมาบ่นมาแบบ
ผม ก็ไม่บ่นแต่ผมก็ให้กำลังใจเขานะผมก็บอกเขาว่าอย่าไปคิดมากมันบางทีมันก็มีอยู่แล้วแหละครับคนที่แบบชอบเราหรือไม่ชอบเราอะไรเงี้ย
อืม อืม
บางคนก็ ถ้าได้อ่านในคอมเมนต์ก็จะเห็นคนที่แบบว่าเข้ามาสู้แทนก็มีบางคนก็บอกมันไม่ใช่นะเขาจะถ่ายก็เรื่องของเขาอะไรเงี้ย
ดูเออ เออ เออ
เออกลายเป็นไงเพราะว่าสองแต่ว่าสองฝ่ายแบบตีกันเองอะโซเชียล
สองฝ่ายตีกัน
ผมว่ามันเป็นเรื่องธรรมชาติมากเลยที่เราจะถ่ายรูปกับ ของหรือว่าผมบางทีผมก็ไปถ่ายบ้านจันจีนะแต่คนอาจจะไม่เห็นทักเลย
เออ
บางทีผมก็ไปยืมบ้านเขาถ่ายอะไรเงี้ย
เออแต่จันจีเจอ
เรียกว่าแล้วผัดกันถ่าย
ค่อนข้างบ่อยเนาะ
ใช่ฮะ
ปกติแล้วเขาดู feedback คอมเมนต์อย่างอยู่ตลอดครับ
ก็ดูบ้างนะครับปกติทุกคนก็ดู ครับ แต่ผมก็พยายามบอกให้เขาอย่าดู ครับผม
แล้วเขาหยุดไหมคะ
<laughs> แล้วห้ามได้ไหม
ห้ามไม่ได้ครับเขาก็จะดูก็แล้วแต่เขา
เออ ใช่ไหม
ครับ
แล้วพอดูปุ๊บก็มานั่งหน่อย
ก็นิดหน่อยครับแต่ผมก็บอกว่ามันอย่าไป take serious เลย
แล้วถ้าหน่อยแล้วปลอบใจเขายังไง
เออเราปรับยังไงครับปรับยังไงเพราะเขานอยเขา
ถ่ายรูปให้
โอเค
เออ
รู้เรื่องเลยเหรอ
ใช่
หายเลยเหรอ
ถ่ายเลย
ใช้ได้ไหม
ใช้ไม่ได้ที่ถ่ายไป
<laughs> รูปเบอร์
ครับ
เออ
หน่อยกว่าเดิม
ครับ เอ๊ะตอนนี้เพิ่งถ่ายหนังจบฝากหนังหน่อยได้ไหมฮะ
อ่ะได้หนังเรื่องอะไรยังไงคะ
หนังเรื่องอะไรล่ะ
ฝากได้เลยค่ะเป็นยังไง
หนังเรื่องไรเดอร์ฮะเพิ่งถ่ายเสร็จเลยฮะ
เออเรื่องนี้เป็นยังไงครับเป็นยังไงเรื่องนี้เป็นยังไง
จะได้เห็นเมื่อไหร่คะ
ก็ถ่ายกับนางเอกชื่อน้องฟรีนนะฮะ
โอ้
เออ
แล้วก็ มีพี่อาร์ตมารุตนะฮะแล้วก็มีเซียนหลังไทยบ้านมาด้วย
เอาเป็นยังไงบ้างดูจะฮาฮา
ก็น่าจะเฮฮากันอยู่ฮะก็เพิ่งปิดกล้องเมื่อวานเลยฮะ
จะได้
ตี
เออ
ดูกันเมื่อไหร่คะ
น่าจะพฤศจิกายนนี้ครับเอ้ยไม่ใช่ครับธันวาครับ
เออ เออ
เออเรื่องนี้ประมาณไหนประมาณยังไงประมาณบทยังไง
ขายงาน
ก็เป็นหนังแบบว่า เป็นหนังผีฮะ
อืม
เออ
ครับ
ไรเดอร์
ผีเป็นไรเดอร์
ผี
ที่ตลก
ผีตลก
หรอ
เออ
ตลกต้องไปดูแต่ว่า
เออ
เออแล้ว
เป็นหนังแบบว่าสยองขวัญนิดหน่อย
อ๋
ครับผม
แล้วเป็นไงบ้างร่วมงานกับน้องฟรีนเป็นไงบ้างคะ
อ
โหร่วมงานกับน้องฟินน้องน่ารักมากครับแล้วก็น้องตั้งใจทำงานมากก็แบบดีใจมากๆได้ร่วมงานกับน้องครับ
เข้าเรื่องงาน อืม เรามีสอนอะไรไหมเราแบบไอ้นี่แล้ว
โอ้โหไม่มีอะไรไปสอนเขา
เอาเรารุ่นพี่ในวงการ
เรารุ่นพี่
ว้า
หนังนะ
ในวงการหนัง
ว
พี่พี่โชนพี่โชนจำน้ำไม่ได้หรอ
อ่ะ
โชนเพิ่งเข้ามาเอง ก็ คือน้องเขาก็เก่งของเขาอยู่แล้วอะไรเงี้ยแต่จริงๆก็คือมีโอกาสได้เวิร์กช็อปด้วยกันนะครับก่อนถ่ายอะไรเงี้ยก็
อ๋อ
แบบสร้างความคุ้นเคยรู้จักกันอะไรเงี้ยครับ
อืมอืมอืมแล้วได้ข่าวว่า
ได้ข่าวอะไรฮะ
ได้ข่าวอะไรคะ
ได้ข่าวอะไรมา
ได้ข่าวอะไรคะ
ได้ข่าวอะไรมาจ๊ะ
อย่าจอดกันไม่ล่าสุดเห็นในนี่ของอินโดนีเซียเขาเอาพี่มากมา
เออทำรีเมค
อ๋อครับ
เอามารีเมคใหม่
โอ้โหสุดๆเลยครับชื่อเรื่องกังมากครับพี่
เห็นไหม ใช่
ก็เป็นที่คือ กังภาษาอินโดแปลว่าพี่อะไรเงี้ยครับก็เลยกังมากก็คือทางอินโดเขาก็ซื้อลิขสิทธิ์ของทาง GDH ไปครับแล้วก็ทำก็เรียกว่า โอ้ก็มีโอกาสไปดูนะครับกับพี่โต้งผู้กำกับด้วยแล้วก็ได้ไปเจอไปกับน้องใหม่ดาวิกาด้วยแล้วก็เจอกับทีม ที่เป็นนักแสดงเป็น cast ของที่อินโดอะไรเงี้ยครับนี่ฉายไปแล้วครับตอนนี้เป็น100 ล้านแล้วครับ
ใช่ไหม
ใช่ครับ
เป็น
ไม่เหมือนกำลังจะเข้าไทยปะ
เขาบอกว่าเหมือนจะเอามาไทยด้วยครับ
เขากำลังจะเอามาเข้าที่ไทยด้วยก็เลยแบบเอ้ยได้มาถามว่าไง
ใช่ครับ ใช่ครับ
รู้สึกไงบ้างที่แบบอุ้ย
จริงรู้สึกไงบ้างพอได้ไปดูที่นู่นได้ดู
จริงๆผมดีใจมากๆแล้วก็ทางประเทศแฟนๆที่อินโดเขาน่ารักมากครับตอนที่เราไป
อืม
premiere เขาแบบโอ้โหมาให้การต้อนรับแบบโรงหนังแทบแตกเลยครับแล้วก็
อืม
คือ โอเองก็แบบดีใจครับแบบว่าทางอินโดเขาชอบภาพยนตร์ไทยอยู่แล้วแล้วก็เรามีความคล้ายกันคือเราชอบหนังผีหรือว่าหนังที่เป็นหนัง
อืม
comedy อะไรเงี้ยเรามีความคล้ายกันตรงนี้ฮะก็เลยเขาก็เลยจะชอบหนังเราอะไรเงี้ยครับเราก็
เออ แล้วแฟนๆที่นู่นเรียกเราว่าพี่มากไหมพี่หมอกพี่มอก
เขาเรียก
มาริโอ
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 หรือว่า
ครับ
เขาเรียกมาริโอนะ
พี่มอก
คิดอยู่ครับ
อย่างเวอร์ชันของอินโดกับเวอร์ชันของไทยแบบมีความแตกต่าง
ต่าง
แตก
สนุกสนาน
ยังไง
ต่างกันครับก็จะสนุกสนานคนละแบบครับ
ยังไง
อืม
ก็เขาก็จะมีความเป็น คือความเป็นแบบอินโดเลยอะครับเพราะว่านักแสดงทุกคนเป็นคนอินโดหมดแล้วก็จะมีความแบบว่าความเชื่อของคนอินโดบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าก็สนุกครับดูแล้วก็รู้สึกขนาดเราฟังภาษาเขาไม่รู้เรื่องเราอ่านซับก็ยังรู้สึกสนุกครับ
ค่ะ เออ
แล้วก็ Asian star คนหนึ่งนะ
ก็ไม่ถึง ขนาดนั้นหรอกมั้ง
top Asian star นะ
ครับ
มาริโอถามถึงเรื่องที่เอาลาบูบูไปรับขวัญน้องคากิ ลูกของแจ็ค
ครับ
เออ
เออได้เลิกเอาไป
โอ้โห
อันนี้ตั้งใจจะให้หรือเขาขอคะ
รับขวัญเขาแล้วนะ
คือจริงๆแล้วเนี่ยคือ ผมให้น้องคากิครับ
อ่า
แล้วก็
ไม่ได้ให้พ่อเนาะ
ไม่ได้ให้พ่อ
เออ
เออ
แล้วก็แต่คือต้องฝากพ่อไปครับเพราะว่าคากิมาเองไม่ได้
เออ
แต่ก็คือก็บอกพ่อไว้อย่างเดียวเลยว่า
ว่า
ห้ามขาย
อย่าถ่ายรูปกับลาบูบูของผม
อยากขาย
เพราะ
ราคาจะตก
โอ้
เออ
ผมก็เลยบอกว่าให้คากิถ่ายได้ไหม
โอ้
อ่า
ให้หลาน
แล้วก็เซ็นเอาไว้ในกระดาษเลยว่าอย่าขายนะของหลาน
เออ อันนี้คือเขียนเป็นมรดกไปเลยว่าแบบ
ลายลักษณ์อักษรจ้า
อืม
เอาเขียน
ทำไมคะเรากลัวเพื่อนเอาไปขายเหรอ
โอ้โหเขาขายง่ายคนนี้ถ้าเขาร้อนเขามาเลยเผลอๆ
<laughs>
เออ
เขามาขายผมคืนด้วย
แรง
ใช่
แรงมาก
แล้วเราจะรับซื้อคืนไหมคะ
เขามาขายคืน
เออถ้าเขาเอามาขายคืนเรารับซื้อคืน
จะรับซื้อคืนไหม
ซื้อซื้อซื้อ
ไหมเอ้าอยากจะซื้อคืนอีก
ซื้อซื้อไม่รู้เขาเอาสาริกาไหนแต่ก็คือซื้อหมดเลย
แต่เราให้เขาไปฟรีนะ
ให้ไปฟรีแต่ว่าถ้าเขาเดือดร้อนผมก็ต้องซื้อคืน
โอ้ย
เราก็หลอกง่ายเหมือนกัน
เพื่อนรักเพื่อนรัก
โอ
นะเออ
จ้ะ
จะบอกเขาไหมถ้าเกิดเขาเดือดร้อนจะขาย
้
เออเดือดร้อนแจ็คอย่าเพิ่งขายนะโทรหาโอก่อน
เออตั้งแต่มีลูกเขามีเรื่องเดือดร้อนเดือดเนื้อร้อนใจมาหาเราไหม
จะมีมาหนึ่งคำคำใหม่ฮะ
ว่า
เพื่อหลานนะโอ้
โอ้ย
เออ
เราก็แพ้หมดเลยเหรอ
เออลูกนะโอ้เรามีลูกแล้วเนี่ยคำนี้มาบ่อยมากตอนนี้คือ
เออ
แล้วถามกลับไปไหมว่าลูกใคร
ไม่ได้ถามลูกเขานี่แหละครับเนี่ยพี่
เออจริงรู้สึก
<laughs>
ครับ
ไงครับคำนี้ว่าเพื่อนหลานคำนี้รู้สึกไงบ้าง
เออ เออ
เพื่อหลานมันยิ่งใหญ่มากครับคำนี้มันแบบโอ้โหเอาใจไปเลยคันนี้
โอ้โห
แล้วหลานน่ารักด้วยไงคากิน่ารักด้วย
อืม เราคิดว่าอนาคตเราจะได้เอาคืนเขาบ้างไหม
อาจจะหมดเยอะกว่าเดิมตอนเนี้ย
ได้ถอนทุนจากเขาบ้างไหม
ไม่น่าครับแต่ก็
อืม
ตอนนี้ก็เดี๋ยวรอ คากิอีกนานเลยกว่าจะโตก็ต้องอีกเยอะเลยแหละ
เออ
ค่าทงค่าเทอมอะไรอีกก็ไม่อีกเยอะ
เขาจะบอกว่า
เราจะมีส่วนด้วยเหรอ
เขาพูดมาฮะ
เขาเกิดแล้วเหรอเรื่องค่าเทอม
ถ้าเดือดร้อนอะไรเงี้ยครับ
เขาเกริ่นตั้งแต่วันนี้เลยเหรอ
เกินมา
โอ้
เรื่องค่าเทอม
ผมก็บอกเอาลาบูบูคืนมาเดี๋ยว ครับ
เออดีเนาะ
เป็นไง
ใช่
เป็นพ่อทุนหัวหรือเปล่า
เพื่อนรักเป็นเพื่อนรัก
อ๋อเป็นเพื่อนเราโอ้
ครับ
เรียกว่าขออะไรได้หมด
ตาย
ฮะ อย่าพูดไปพี่
ถ้าคากิพูดได้แล้วขอลุงโอ้เนี่ยให้หมดไหม
โอ้โหก็น่าจะให้แต่ก็ต้องดูด้วยครับเพราะว่าบางทีพ่อก็ขอเยอะแล้วไง <laughs> มาลูกอีกโอ้ยหมดเลยคันนี้
เออ
หมดตัวนะ
ใช่โดนพ่อหลอกแล้ว
เออ โอ้ย
เออเรากลัวไหมเขาจะอ้างชื่อว่าหลานอยากได้หลานอยากได้ตลอด
เริ่มแล้วฮะตอนนี้เริ่มแล้วฮะ
อยากได้อะไรบ้างคะ
ครับ โอ้ยเยอะฮะ
โอ้ยดีใจกับโอ้ที่มีมิตรเป็นของตัวเองด้วย
ครับ มิจฉาชีพ
มิตร
อ๋อครับ
โอเคไหม
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ